นะครับพี่สนกินอะไรที่แบบโอ้พิสดารมาก กินขนมปังกับเส้น เส้นสลายากิ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอิตาเลียโน นี่ครับ
นะครับผมกินแล้วแบบอี กินไปได้ไงเนี่ย
ของดีครับ ของดีดูดูดู
ดูดู
ไฮ
ซอสไทยครับโหแบบ
นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่าเทลงไปแล้ว ปั๊บ อ่า
อี
อ่าใส่นิดนึง
ยังมีเติมด้วยนะครับ แล้วก็มาดูทางนี้โหช้างน้อยของเราก็เล่นกีตาร์
พอ เอาไปเถอะ
แมนมากครับเจนนี้ไม่มี ผู้หญิงสักคนเลย <laughs> อ่ะเราเล่นนี่ครับ
แย่จัง
เล่นกีตาร์ของเรา
จะห่อยังไง
คุณสนแล้วก็ได้โหได้กินแล้ว
อ่ะ อ๋อ
เอฟนั่นก็โหถ้าทางจะไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เย็น <laughs> ตอนเย็น
คือ F F
ตอนกลางวันก็แบบ
อาหารอิตาเลียนใช่ไหมอันนี้อาหาร
อืม
ชนิด
แค่นี้
ใช่เชนิส ตอนกลางวันก็กินพิซซ่ากันมาแล้วครับ
ก็
แต่แบบหิวมากกินไม่อิ่ม
ไม่ไม่ ก็ทำให้รู้ว่าไอ้ กับข้าวพวกนี้ไงแบบสุกี้นะอาหารจีน
ดูครับโห น่ากินเลยครับ
นะแล้วก็สามารถมาประยุกต์
ไม่มีเนื้อสัตว์ด้วย
เราก็มาสามารถประยุกต์ให้เป็นอาหารอิตาเลียนได้เดี๋ยวผมจะกินนะครับ
อ่า
ดูนะครับ
จบการสนทนา นี่ครับ หน้าคนถ่ายหน้าตาดีมาก
มา มาถ่ายให้ น่าดูแบบดำมากอ่ะ ลิงมากอ่ะ
โอ้ย แย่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 